ชมเอ้ยลมแรงมากเจอฝนกลางทางไปไม่ได้เลยต้องจอด ดูสิพายุเข้า อยู่กลางทางเลย ตกหนักมากเลย โอ้ท่านผู้ชมข้างหน้านั่นน่ะตรงไปเป็นหมู่บ้านกู่กาสิงห์อีกหกกิโลนะครับต้องจอดรถก่อนเพราะว่าลม เจอฝนกลางทาง ไปไม่ได้ต้องหยุด พักก่อนไม่งั้นก็ไปไม่ได้ไม่ไหว พายุเข้า ชีวิตเนาะมาเจอฝน เอายังไงเราก็ต้องดันด้นไปถึงที่หมายก่อนแต่ก่อนกว่านั้นก็ต้องจอดรถ พักก่อนเนาะเพราะมันเจอฝน ไม่ไหว เดี๋ยวต้องเดินทางกันต่อไป รอให้ฝนซาสักหน่อยหนึ่งจะลมแรงมากเลย มันไม่มีฟ้าร้องอ่ะท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันฝน พายุเข้า ท่านผู้ชมเอ้ยยาวไกลมากเลยเนี่ยฝนตกเพิ่งหยุดขับมาได้ครึ่งค่อนครึ่งทางแล้วล่ะ ถนนคดเคี้ยวเลี้ยวลดเหลือเกินเดี๋ยวต้องมุ่งหน้าเดินทางต่อไปเนาะยังไงก็ต้องเดินทางให้ถึงที่สุด ถึงไหนก็ถึงกันเนาะ ตามรถคันนั้นไปเลย ฝนลงเม็ดปรอยๆอยู่แล้วนะจากเมื่อกี้ตกหนัก ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปอีกหลายหมู่บ้าน ไปถาม เขาบอกว่าอีกประมาณสิบห้ากิโลนะครับ เราก็ต้องไปต่อไป ก็มีต้นตาลเลาะริมถนนด้วยนะครับหลายทางน่าจะเป็นทางโค้งบอกว่าลดความเร็ว ทางโค้งท่านผู้ชมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเป็นไงเข้าหมู่บ้านม่วยนะครับ หมู่บ้านม่วย หนองอียานะครับทางก็ลาดยางสวยดีนะครับ ไกลแสนไกลเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย โค้ง ฝนตกตลอดทางเลย ยังไม่หยุดตกท่านผู้ชมฝนตกตลอดเลยนะครับ อันนี้บ้านหนองเบนนะครับบ้านหนองเบน ตรงไปก่อนกันแล้วกัน นี่ไงบ้านแคน ตรงไปอีก ไปทางไหนเนาะ มาถึงถนนหลักอีกแล้วท่านผู้ชมอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอสุวรรณภูมิ จะไปทางไหนแล้วเนี่ย อ้าว เอาไงดี เลี้ยวซ้ายก่อนกันแล้วกันเนาะ นี่มั้ง ริมบึง บึงจระเข้ปาร์ค อ๋อนี่ไงครัวริมบึง บึงจระเข้ปาร์ค เข้าไปได้ไหมเนี่ย เข้าไปได้ไหม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนี่ ลานกว้างเลย บริเวณ โอโถงมาก ลงทะเบียน โอ้ เป็นสวยจน พี่ครับเราสามารถเดินเข้าไปได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับผมไม่แน่ใจต้องถามก่อน อ๋อ สวยมากบริเวณมี โอ้ตัวนี้สวยงามจริงๆท่านผู้ชม มีอ่า สระบัวด้วยสวยงามมากเลย เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวนั่ง รับประทานอาหารเป็นร้านอาหารแล้วก็ เป็นบริเวณ เครื่องเล่นน้ำด้วยท่านผู้ชม จะเป็นห้องน้ำห้องสุขาของร้าน ค้า เอ๊ะตรงไหนเนาะที่เขา ตกปลา อุ้ย สวยงามมากเลยตรงนี้น่ะ ตัวอะไรระมั่งหรือแพะหรือ กวาง อย่าเข้าไปเลยเดี๋ยวมันตื่น นู่นไงที่เขา ตกปลากัน คนเยอะมากเลย โอ้โห บรรยากาศมาถึงมาถึงแล้วท่านผู้ชมดูสิ พี่กำลังตกดู บริเวณสวยๆบริเวณกว้างเลย แต่ละเซียนก็กำลัง อ่าจดใจจดใจจ่ออยู่ที่ อ่าบ่อนะครับ ดูพี่กำลัง ขมักเขม้นลุ้นอยู่เลย เซียนเบ็ดเยอะมากเลย มาได้ไหม ใช่ไหม พี่กำลังลุ้นอยู่ <laughs> ไม่ได้ โอ้สนุกมากเลย โอ้ยพี่เซียนเบ็ดมามากมายเลย เยอะจริงๆเลย นี่ดูสิ บริเวณบ่อกว้าง มีหลายบ่อ ท่านผู้ชมนะพี่น้อง เซียนเบ็ด เยอะมากเลยนะครับ หนูได้แล้วน่ะ ขนาดได้แล้ว ท่านผู้ชมดูสิสถานที่กว้างขวางมีบ่อ เซียนเบ็ดมากันเยอะเยอะมากมายเลย น่าสนุกมากเลย เป็นกีฬาที่ ตื่นเต้นแล้วก็ สนุกสนานแล้วก็ได้ความสุข ในรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมที่ โอ้ย เซียนเบ็ดเยอะจริงๆเป็นร้อยนะท่านผู้ชมแล้วก็กว้างขวางบริเวณเปิดใหม่ เป็น กิจกรรมที่เพลิดเพลินพักผ่อนบรรยากาศดีด้วยอากาศก็ไม่ร้อนด้วยนะครับนี่ฝนตกด้วยแล้วก็อากาศดีดีมีร้านอาหารบริการด้วยท่านผู้ชม